หมดไหมไม่หมด เอาเป็นรอบสอง กราบค่ะ
ขอให้เรียนเก่งๆนะคะ เจอกันต่อมสองมสามนะคะ
เรียบร้อยแล้ววนออกด้านวนวนออกด้านนู้นเลยลูกแล้วก็
ได้แน่นอนค่ะ ถ้าได้แปดสิบคะแนนครูให้เกรดสี่ได้เลย
กลับมา ของของหนูเอง
อ่าริม แถวริมฝั่งนู้น
ช้อนหลัง
เว้นให้ที่เพื่อนเดินด้วย เพื่อนต้องเดินกลับมาที่ตัวเองนะใครที่รู้ว่าขวางเส้นทางอยู่ เปิดเส้นทางเดี๋ยวนี้
ห้องหนึ่งจุดสองเตรียมนะจ๊ะ
เพื่อนเดินมาแล้ว เพื่อนเดินมาแล้วนะ
ถ้าเพื่อนเดินออกหนูเดินเข้าเลยลูกเออ
เพื่อนเดินมาแล้วนะ เพื่อนเดินมาแล้วนะเพื่อนต้องเดินผ่านได้นะ
ของที่จะมอบให้คุณครูนะลูกนะเดี๋ยวเสร็จจากพิธีการนี้หนูมอบให้คุณครูที่ปรึกษาหนูได้เลยนะคะนอกรอบได้เลย
เพื่อนต้องเดินผ่านได้นะ เพื่อนต้องเดินผ่านได้ เพื่อนต้องเริ่มได้เลยนะฮะไม่ต้องรอนะ
กราบค่ะ ไหว้เลยค่ะลูกไหว้
ขอให้ได้เกรดสี่จุดศูนย์ศูนย์นะคะ โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เดินออกเลยจ้า
อ่าใครเรียบร้อยแล้วไปนั่ง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสองเดินขึ้นไปลูก
อ่าถ้าพร้อมแล้วหนึ่งจุดสามถ้าพร้อมแล้วกราบได้เลยจ้า
นั่งชิดกับเพื่อนเลย
โอเคค่ะ ขอให้ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็นเด็กดีแข็งแรงนะคะ
เรียบร้อยแล้วเดินออกเลยจ้าหนึ่งจุดสามเดินออกจ้า
โอเคไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสามกราบเลยจ้า
ขอให้เรียนเก่งๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับผม โอเค นี่ครับ
เรียบร้อยคน พร้อมหนึ่งสองสาม กราบได้เลยจ้ะ
มีความ
ความเจริญนะคะ ขอให้เป็นเด็กดีตลอด
ให้เรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ
เรียบร้อยแล้วเดินออกได้เลยนะจ๊ะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
ไม่เจอนะมสองคุณไม่ได้ตามไปสอนนะ
กลับเข้าที่ลูก หนึ่งจุดห้ากลับเข้าที่ครับเรียบร้อยกลับเข้าที่
เรียบร้อยเดินออกได้เลยจ้ะ
อ่าหนึ่งจุดหกเตรียมพร้อมหนึ่งจุดหก
เข้าไปเลย
อ่าเข้าที่ตัวเองเลยลูกกลับมาแล้วเข้าที่ตัวเองเลย
อ่าหนึ่งจุดหกถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะให้เรียนเก่งๆ
ให้มีความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ
ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
กลับมาแล้วลงนั่งลงลูกนั่งลงเลย
อ่าเรียบร้อยแล้วเดินออกได้เลยนะจ๊ะหนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดเจ็ดเตรียมพร้อม
เดินมาลูก
แล้วหนึ่งสองสามค่ะ
เป็นเด็กดีนะคะเรียนเก่งๆนะคะ
ก็เป็นเด็กดีตลอดไปนะคะลูกๆโอเคค่ะ
เลยค่ะ
ขอสักภาพได้ไหมหนึ่งจุดเจ็ดหันหลังกลับมาได้ไหมคะอ่า
อ่ะ
ขอเก็บภาพหน่อยที่เชิญมาเลยจ้ะ
จะเห็นไหม
พร้อมแล้วหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามกราบจ้า
ให้มีความสุขความเจริญให้เป็นเด็ก
เป็นเด็กดีนะคะเรียนเก่งๆนะลูก
ไปนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
คุณครูที่ปรึกษาใครอ่ะ
หันหน้ากลับมาค่ะ
เอาหน้าเหรอ
ครูอะไร
หมดเวลาแล้ว
นั่งเลยจ้ะ ไปค่ะ ห้องอื่นต้องมาเป็นแถวนะคะ เด็กตามห้องไปก่อนนะลูกใครไม่ได้ห้องเชิญเลยไม่เป็นไร หนึ่งสองสาม
กลับมาแล้วนั่งลงลูก
เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเรียนเก่งๆค่ะ โอเคโอเค
กลับนะฮะ หนึ่ง สอง สาม
เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะคะ ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ
เสร็จแล้วกลับหลังหันค่ะเก็บภาพนิดนึงค่ะลูก ห้องนี้เอาอะไรดี
จริงๆออกขวาเลยก็ได้นะครับ ออกขวาใกล้กว่าฮะ ออกขวาไกลกว่าครูนรวิทย์ง่ายกว่า ไปไกลกว่า
ดีกว่าเดี๋ยวอีกแถวสุดท้ายจะได้ไม่ชนกันโอเค สอง สามค่ะ
ดีเรียนเก่งๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เสร็จแล้วกลับหลังหัน
โอเค
กลับหลังหันห้องนี้อะไรดีคะคุณครูคะห้องนี้ทำอะไรดี